บอทขอแม็กหน่อย ไม่มีบอทบอก จะเอาแม็กก็ทำไร
มีรถ
บวกมันก็ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวให้
บวก
รถรถข้างหน้าอัปเกรด
เดี๋ยวพาพี่ปั้นเอง
บอทบอก
อัปเกรด
เฮ้ย
หลายตัวนะหลายตัวนะ
เฮ้ย
แต่เอาตัวนี้ได้เอาตัวนี้ได้
เอาเร็วเร็วเร็ว
มีรถมาอีกสะพาน
รู้ไหมก่อน
เฮ้ยจอดเลยจอดเลยเอาเลยเอาเลยนมจืด
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ
วาย เนี่ยตัวข้ามาไงอ่ะอ๋อตะลิงมา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
เออ
มันขับรถออกขึ้นเหินขึ้น
สวยพี่สวยสวยพี่
น้อง
มาเลย
สวย
สาวน้องสาว
หมดไหม
อ่าระเบิดแถวๆนี้
นมโตนมโต
ระเบิดแถวๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตีนมตีนมเอาให้จบเอาให้จบ
อ๋อ
หลังรถ
อ๋อ อ๋อ เอาไปแล้ว
แถวสะพาน หรือริมน้ำเนี่ยแหละยิงมา
เนี่ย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  เขาไฟอยู่เนี่ย เนาะ อ๋อเก็บแท็กได้
เพื่อนมันโดนแล้วอยู่ฝั่งโน้น
นมสดนมสด
บนหลังคา
พี่บอลพี่บอลมา
นมสด
หลังคาหลังคา
แล้วก็โดดตรงนู้นโดดตรงนู้นนั่นแหละตรง
มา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 
เบอร์สาม mark อะ
มาคนมาคนมาคน
ไปไป อ้าวครับผี
มันเอารถไปมันเอารถไป
อ๋อ อ๋อ ลงน้ำแน่นอน จะพัง รอดว่ะ
กอแตกข้างหลังกอ
อุ้ยโดนโดน
โอ้ยโอ้ย snipe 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 ที่เดิม
แตกข้างหลัง
ที
สไนบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
่ บนบ้าน
ทิมทิม
เฮ้ย
อุ้ยกดไม่ติด
โดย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 
ทิมบ้านทิมบ้านทิมบ้าน เอารถมากันด้วยนะ
อ่ากำลังวิ่งหนีเลย อ้าว
ต
ไงน
ทำไม
าย
ม
ตายเลยวะ
นม
ไปไป แต่ยังไม่มี
ไปน้องปั้น
เฮ้ยทำไมรถผีเร็วจังวะ หนูโดนชนเหรอเมื่อกี้ผีคนเร็วเลย
ชนผมชนผม
อ๋อ
เออ
ชนสปิวเลย
พุ่งเลย
ก็ว่าทำไมมันเร็วจัง
โน่นไปไปลูกนู้นเลยนะ ลูกกลางอะ
โอเคครับพี่ได้ครับพี่
นอนนะ นอนนะนอนนะนอนนาไม่ใช่อันนู้นนอนนะอันนี้นอนนา
เดี๋ยวได้นอนเดี๋ยวมันได้นอนพี่เดี๋ยวมันได้นอน
โอเค บ้านพูดอย่างนี้ได้เลย
มีตัวเปล่า
อ่ามีมีมียิงบอทเปล่าวะ
มีรถมา
เสียงอะไรวะ
เอ้ยมีรถมา
มาแล้วมาแล้ว มันลงเอานะ
เดี๋ยวแล้วแม่งเฟี้ยวเลยไง
น็อก
โอ้โห
น็อกอีก
หลังรถอาดหลังรถข้างหลังอาดอะ
โอ้ยบานเลย เฮ้ยอะไรวะ
แตกหมดแตกหมด
สวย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 
นอนนะนอนนะ นอนหลับไปเลยนะนอนหลับไปเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยพี่บ้านเก็บเลย
เรามาแต่เปอร์ของอาร์ตอะ ของใครอะ
ใช่ใช่ของของผมเองพี่เก็บเก็บได้เลยพี่
ลืมลืมลืม
เก็บเลยเก็บเลย
โทษทีพี่ไม่ได้เก็บอะไรเอามาสเปอร์อย่างเดียว
ดุ๋ง
ไม่กล้าใช้ว่ะลูกซอง
เอ้ยกดค้างได้พี่ปั้นพี่ปั้นตั้งค่ามาปะ ลูกซองกดค้างได้ยิงต้องต้องคือเลยอะ
ค้างเลยอ่ะ
กงคึกคึก
กดค้างใช่
คือชื่อด้วย
กดค้างได้ ต้องคือคือคือเลยอะ วาย เพียบเพียบเลยตรงผม วาย
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
วาย
ร่างปลอมพี่ร่างปลอม โทษมัน อะไรมึงอะไร
เกาะแตก
อุ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
มึง อย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยว
น็อก แตกหมด
สวย ล้มเป็นว่าเล่นเลยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เออคือไม่ได้วะ ผมก็ดู TikTok มาทำไมมันขึ้นได้วะ เฮ้ยโอ้โหเกือบได้ TikTok มันทำยังไงวะไอ้รถผีขึ้นกำแพงอะพี่
ขึ้นอะไรอ่ะ
ดู TikTok มามันขึ้นได้เว้ย
เงยหน้าเงยหน้าขับ
อืม
เนี่ย
ชนแล้วเงยหน้า
เนี่ยดูชนแล้วเงยหน้าแต่แม่งเกือบเกือบถึงว่ะมันเห็นใน TikTok แม่งขึ้นโคตรสูงเลย
เออจอดขึ้นนิ่มๆเลยอ่ะแม่ง
ว่าไม่ได้วะมันดิ่งลงว่ะหัวหัวดิ่งลง
ไอ้ยาแม่งยังโกง
เงยหน้า โอ้ยยังไม่ถึง ขึ้นไงวะ
มันตั้งเกินไปปะ ต้องเป็นหินปะ
แต่หินน่าจะขึ้นได้มั้งกำแพงเกือบถึงอะ
แต่มันขึ้นตึกขึ้นอะไรได้นะ
อืม อ่าเนี่ยได้หินได้ แล้วถ้าอย่างเงี้ย ปื๊ด
ออกมาได้แล้วตัวสุดท้ายออกมาได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยได้เว้ยเออทำไมนี้มันขึ้นสูงวะ
คนคนคนอีกแยกก็มาแล้วเอ้าตัวอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็น่าขึ้นได้
พี่บอลเป็นไรอ่ะ
ฟืบโอ้ไม่ได้เว้ย
ไม่ก็เป็นอะไรก็ตัวอะไรพี่
เมายาพี่เมายา เมายา
เมายา
โดดเอาไม่เด้ง ดิ่ง
เหลือตัวสุดท้ายนี่อาจจะโอ้ยไม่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 พ้นเว้ย
เออ
อุ้ย <laughs>
ใครนะ
ภาษีเข้าออก
เฮ้ยพี่ผมนั่งวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ <laughs> ผมนั่งอยู่อ่ะ
เปิดโปรว่ะดิ
เปิดโปรโอ้เอ้าผมไม่ได้ปิดโปรอ่ะนี่เดี๋ยวผมนั่งไป
ลืมปิดจะดิ
เดี๋ยววิ่งหนุนนั่งไปหาพี่ปั้นไปฟาร์มของอะไรนี่ พี่ปั้น
อะไร
นั่งอ่ะว้าว เห็นนั่งอยู่ปะว้าว
ไม่เห็นไม่เห็น
อ้าวทำไม
มันยืนอยู่เนี้ยดูเลย
มองผมนั่งวะ แสดงบัก
บักบัก
บัก
บ้าบ้า
ไม่ใช่โปรแล้ว
โอ้จะเปิดโปรโชว์หน่อย ฟุบฟุบจุบฟุบหัวแตกอุ้ยโปรจัด ปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวโดนแบนปิดก่อน <laughs> อ๋อ พี่ป้านกดค้างได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ต้องตั้งค่ามั้ง
มันกดทีละตึ๊กตึ๊ก
ผมกดค้างได้ยิงตึงตึงตึงอืม
แบบรัวเลยอ่ะรัวเลยอ่ะ
ไปครับเขาอัปเกรดแล้วเขาอัปเกรดแล้วไป
หรือนี่ก็ได้ยิงแบบ กะจังหวะเอาก็ได้แบบกดค้างๆแบบแบบไม่ต้องกดคลิกทีเดียวอ่ะมัน มันกันไม่ออกอ่ะก็แล้ว มันแล้วแต่ถนัดพี่
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่กดค้างได้ก็ดีพี่นัดต่อไปมันจะได้เออรู้ไงว่าออกหรือไม่ออก
เกาะเกาะมีใครเอาเกาะ
มีคนยิงตรงนี้
เอาเอาเลย
ตรงนี้ตรงนี้
เอ็ก พี อาร์
หายากเลยของที่หายากเลย
ใช่ใช่ใช่มาอยู่ล่างเนินเว้ยล่างเนิน เอาวิ่งไปนู่นละ
บ่ายโมง
ว้ายอยู่บ้านอยู่
พูดมาเลยห้านาฬิกา
น็อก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 
นี่เครื่องพูดอย่างนี้
เฮ้ยอัปเกรดอัปเกรด
ได้พี่
เย้ย
เลยพ้นพี่พ้น
ไหวไหว
คือไม่ได้เซ็ตซองไหม ไม่ได้เซ็ตซองมา
ไม่เป็นไร สไลด์ยิงนะพี่ปั้นสไลด์ยิง ขับแอร์บอล อีกลูกก่อนก็ได้เดี๋ยวลองเซตใหม่
หาที่หาเรื่องไอ้หานี่หาเรื่อง
ใน
ยกเก็บได้เก็บได้
ข้างในเมืองยิงอะพี่โอ๊ะ
ตุ้ม
ขอโทษ มัวแต่มองหลังมือสไลด์มันอยู่ตรงตรงสะพานมั้ง
ขอลูกซองอัดได้ปะลูกซองอัดได้ปะ
ได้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 
วงจบเขานะ
อัดเอาไปเลยเอาสมัยอ่ะ
เอาไม่ไม่ไม่เป็นไรเก็บไปพี่
แต่ลูกซองไม่ได้เหรอวะ
เออ วาย อ่ะลองซ้อมดูลองซ้อมดูนัดเดี๋ยวจอดอ่ะ
ซ้อมก่อนนะซ้อมก่อน
ซ้อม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 
ซ้อมก่อนนะ
ยิงใกล้ๆหน่อยนิดนึงเออ เออ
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 มันก็ได้ไหวที่ผ่านลูกซองอะไรวะ
มันตั้งป้อมอยู่พี่
ซ้อมแล้วไหวไหวไหวซ้อมแล้วไหวไหวได้พี่ได้ได้ ซ้อมละซ้อมมาละ
มีคาร์ดไฟวิ่งอยู่
ครับพี่
คือหวนหมดแล้วพี่เจอลูกซองเรา
มีเกิดใหม่ป่ะลมฟ้า ตรงนู้นเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ airdrop นี่หว่า
ไม่ตรงนี้มีคนนี่ตรงเนี้ย
โอเค อ่ะเดี๋ยวพาลูกซองทีมเลย
มันตั้งป้อมไว้อะเมื่อกี้
อ่ะตรงขอบรั้วพี่ปั้น
ขวาเราขวาเรา
ซ้ายเราฮะ
ขวาเราเนี่ยหลังหินอัดหลังหลังหิน
ขวามีเหรออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเควิ่งขวาเพียบเลย
ไปไปไปพี่ดิ
เอาเหี้ย
กอแตกกอแตก
สวยเนาะข้าง
เข้าเลยพี่บอล
โดนโดน
ล่างหายตัว
เข้าเลย
โดน
หายตัวข้างล่างหายตัว
ไม่เห็นมันว่ะ
ข้างหลังใช่ป่ะเอา
อ่าเฮ้ย
มีสองตัวสองตัวมันเหลือสองตัวสุดท้าย
เกาะแตก
ไม่เป็นไรเรามีมือสไนอยู่สบายใจ สบายใจพี่สบายใจ
คุณน่ะวิ่งไปนู่น
สวยสวย โดนซองไปถึงไม่ไง แรงจัดอะ
แรงจัดอ่ะ
สโมกพี่บอลสโมกให้นะ
<laughs> ติดอย่างเดียวติดมองไม่เห็น <laughs> หายตัวอยู่ไหนวะ <laughs> ติดอย่างเดียว
ตัวเดียวติดมองไม่เห็น เออเออเออเจอบีอาร์ไป
น็อก
สวยพี่
หลังรั้วหลังรั้ว
ครับพี่ เต็มเลยอ่ะ
พี่บอลระวังพี่บอลระวัง
มีของอะไรให้เก็บบ้างวะอัปเกรดสวยเลย อัปติกแดงเลยวะมาแล้ว
วิ่งเข้าใน
ระวังพี่
อ่ะ
อุ้ย
ไปอะไรวะน่ะ
อุ้ยโดนบ้องระวังหน้ามันนะบ้องมานะ ลงล่างลงล่าง
เกาะแตก
จะมาแล้วพี่มันจะมาแล้ว เฮ้ยกูเก็บซองอ่ะดิได้มัน อ่าเฮ้ย
ลงรถ น็อกหนึ่ง
สวย เสียงรถใครวะรถข้างบนนะระวัง
ระเบิด อุ้ย น็อกหนึ่ง
ซองมาแล้วครับ มีซองมาครับ
ตาย สวมหน้า
ไอตัวยิงบ้องใช่ไหม
ใช่
บนหิน
บนหินบนหิน
บนหินเนี่ย
บนหิน
หินสูงหินสูง
อ่าออกซ้ายไปคนนึง
สโนว์บอร์ด
ได้ได้ มันสโนว์บอร์ดออกอ่ะ
โอเคโอเค
ถอยไปแล้วพี่มันถอยไปแล้ว
มันลงซ้ายมันลงซ้าย
สไนยิงแล้ววัง
ในข้าง
ตอนไหนเนาะ
น็อกน็อกน็อก
บนระวัง
ตาย
สวยสวย
เอายิงตรงนี้ น็อกอีก
ตาย
ระวังบ้านนี้นะ บ้านแอบอยู่ สองตัวสองตัวมีมีสองตัวมีสองตัวตรงตรงพี่ปั้นตรงพี่ปั้นสองตัวมักเขียว
บ้านไหน
ถอยเลยถอยเลยถอยกันเลย สองตัวไม่ถอยกันเลย
ใจเย็นใจเย็น
สองตัวไม่ถอยกันเลย
<laughs>
สองตัวไม่ถอยกันเลย
ลูกซองได้พี่
อ่าเห็นแล้วออกหลังบ้าน
วิ่งออกหลังบ้าน
มาลูกซองอะ
เจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
น็อก
สวยสโนว์บอร์ดหนีตัวตัวหนึ่ง
สาม
หรือเปล่าวะเมื่อกี้เสร็จสโนว์บอร์ดใครอะ
ผมผม
เฮ้ยนี่นี่อยู่หน้าผม
โอเคพี่ เหนียวเหนียวเลยพี่ ระเบิดไล่หลังตีหนึ่ง
อ่าข้างล่างยิง
แม่งจะเอาวะ ตีหนึ่งนะ
สิบล้อสิบล้อ
ระเบิดระเบิดระเบิด
พัง
สวย
ตาย
สองคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลังหลังหลังสไน
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
เพียบเลย โดนสไนสองทางยิงวะ
อุ้ยเลยนะอุ้ยเลยนะ
ฝั่งไหนวะพี่
ฝั่งขวา
ขวาพี่วัน
ได้พี่
สโมกหน่อยพี่สโมกหน่อย
เดี๋ยวสมองให้
ไม่เห็นมันว่ะ สวยพี่สวยสวย
ได้พี่บอล
แม่งลอยยิงเขายิงเอ้ยรถมารถมา
ยิงยิงตายแล้ว
เอ้าขับออกนอกวงทำไม
กลับไปนอกรั้วเพื่อนมีนอกรั้วเปล่าวะ
เฮ้ยข้างใน เฮ้ยยิงไม่โดนสวยสวยแตกหมด มันมีสโนว์บอร์ดเลยเหรอ
ตายวงนั้นน่ะมันเล่นคาร์ดป้อมไปนอกรั้ว
<laughs> ไปไปเข้าวงวิ เอ้ยวิ่งมาว่ะ
มันอยู่ห่วงแรง
นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้นมาเลย
แตกหนึ่งตรงนี้
โอ้ยเพียบเพียบ
โอเคเก็บสไนแดงมา ต่อ เอ้ยสไนตรงหินเล็กอะตรงที่ที่มา โดนหนึ่งนัด
ก็แบ่ง อะไรอ่ะ
เกาะไม่แตกนะ
โอ้โห
โดนหนึ่งนัดอะ
ซื้อได้
โดนหนึ่งนัดแตกแตกแตกตายเลย
เป็น ไม่ได้กินยี่ห้อนี้แล้วอะ ร้อนอยู่หรือเปล่า
บ้าน
Ready. Airdrop
บ้าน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  บอดอะ
นั่นไงยิงแล้วนะ
เอามายิงแล้วเหรอสไนเหรอโอ้ยสวยสวยสวย
สามนัดโอ้โหลูกซอง
อ้าว
บ้าน
สามนัด
สุดจัด
<laughs> ลูกสองสามนัด
หนึ่งคิวครับหนึ่งคิว
ไม่อะไม่ตวี